จ้าสวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มีแนวทางฮานอยจ้ะของวันที่ 19 ตุลาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะ ทั้งนอยพิเศษ นอยปกติ แล้วก็นอย VIP จ้ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเนาะจ้ะเนาะเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนจ้ะจากแนวทางฮานอยวันที่ 18 ที่เราให้ไปเนาะจ้ะว่าทั้ง3น้อยผลออกจังไดเนาะจ้ะเนาะ กลับไปเบิ่งผลน้อยแรกก่อนเนาะจ้ะของน้อยพิเศษเฮาให้ไปฟัน0วิ่งรูด1กับ0จ้ะ ผลที่ออกมาบนออก006ล่างออก39จ้ะ เฮากะเข้าบนเนาะจ้ะเนาะ เข้าบน เป็นตัวฟันวิ่งรูด0เนาะจ้ะก็ออก06 006เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็2ตัวท้ายก็มาตรงเนาะจ้ะกับตัวเน้นตัวเจาะที่เฮาให้ไปเนาะจ้ะเนาะก็ให้06กันตรงๆจ้ะ เฮาก็แตกบนกันไปเนาะจ้ะเนาะสำหรับน้อยพิเศษเป็นจังได๋แน่เนาะจ้ะผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะพากันได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะเนาะก็แตกกันไปปังๆเนาะจ้ะเนาะน้อยแรก กลับไปเบิ่งผลต่อเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับของน้อยปกติว่าออกตัวใดจ้ะ จ้ะเฮาก็มาเบิ่งผลของน้อยปกติเนาะจ้ะ สำหรับน้อยปกติ เฮาก็ให้ไป ฟันเก้า วิ่งรูด0กับ9จ้ะ ผลที่ออกมาบนออก609ล่างออก70เฮากะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะจ้ะก็ไปเบิ่งบนก่อน บนเฮาก็เข้าเป็นตัว ฟันวิ่งรูดเลยเนาะจ้ะเนาะก็ออก09เนาะ ออก09แล้วก็มาตรงกับตัวร่องเจาะ2ตัวเฮาก็ให้09กันเน้นๆไปเนาะจ้ะก็แตกบนกันไปคือกันเนาะจ้ะแล้วก็ไปเบิ่งล่างล่างเฮาก็เข้าเป็นตัววิ่งรูด0เนาะจ้ะออก70แล้วก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปก็คือเป็นตัวร่องเจาะเนาะจ้ะ0770เนาะ เป็นจังไดแน่เนาะจ้ะสำหรับน้อยปกติก็แตกบนแตกล่างกันไปเนาะจ้ะเนาะตัวร่องเจาะกันไปเลย ก็ดีใจนำเนาะจ้ะสำหรับผู้ที่เอาไปเป็นแนวทาง กะเบิ่งผลน้อยปกติแล้วเนาะจ้ะกะไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลน้อย กะไปเบิ่งผลน้อย VIP ต่อเลยเนาะจ้ะว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะน้อย VIP เฮาก็ให้ไปฟัน2วิ่งรูด3กับ2จ้ะ ผลที่ออกมาเนาะจ้ะบนออก827จ้ะ ล่างออก44เฮากะเข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูดจ้ะ ฟันวิ่งรูด2ก็ออก27เนาะจ้ะแล้วก็มาตรงกับตัวที่เฮาให้ไปก็คือเป็นตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้27กันตรงๆเนาะจ้ะ เป็นจังไดแน่นอนจ้ะผู้ที่ติดตามชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะสำหรับน้อย VIP เฮาก็แตกบนกันไปเนาะจ้ะ2ตัวแตกเนาะก็ดีใจนำเนาะจ้ะสำหรับผู้ที่เอาไปเป็นแนวทางจ้ะ มื้อนี้เฮาก็เบิ่งรายงานกันไปทั้ง3น้อยแล้วเนาะจ้ะกะ แตกปังๆกันไปเนาะจ้ะเขาเป็นตัวเน้นตัวเจาะกันทั้ง2น้อยเลยเนาะจ้ะก็ดีใจนำเนาะจ้ะเนาะ เฮากะ เข้าเบิดทุกน้อยเลยจ้ะมื้อนี้ เบิ่งรายงานผลไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อแนวทางของฮานอยวันที่19ตุลาเลยเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่19ตุลาเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้ง3น้อยคือเก่าทั้งน้อยพิเศษ น้อยปกติ แล้วก็น้อย VIP จ้ะเฮาก็มาเบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษก่อนเลยเนาะจ้ะ สำหรับน้อยพิเศษก็ไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น4กับเด่น5จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน4วิ่งรูดก็ให้5กับ4จ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้46 47 48 49จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้56 57 58 59จ้ะเฮาก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเนาะจ้ะ ก็ให้เล่นไปกลับนำจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อแล้วจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยพิเศษไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของน้อยปกติ ว่ามีตัวเลขแนวทางให้เฮาตัวใดแน่จ้ะ สำหรับแนวทางของน้อยปกติเนาะจ้ะ กลับไปเบิ่งโตเด่นจ้ะก็ให้ เด่น2กับเด่น3จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน2วิ่งรูดก็ให้3กับ2จ้ะ ไปเบิ่งโตเน้นแล้วก็โตรองจ้ะเฮาก็มาเบิ่งโตเน้นกันก่อน โตเน้นก็ให้26 27 28 29จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้36 37 38 39จ้ะ เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อแล้วจ้ะ สำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เฮาก็จะให้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของน้อยปกติไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของน้อย VIP ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของ น้อย VIP เนาะจ้ะกลับไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น4กับเด่น5จ้ะ ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟัน4วิ่งรูดก็ให้5กับ4จ้ะ ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อนตัวเน้นก็ให้40 41 42 43จ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้51 52 53แล้วก็54จ้ะ เฮากลับไปเบิ่งแนวทางเนาะจ้ะ สำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเฮาก็ให้แนวทางให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะตัวนี้ แต่ว่าแต่ละมื้อนะจ๊ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวเฮาก็จะเน้นย้ำเสมอเนาะ ก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาจะให้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเป็นได้แน่นอนจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางฮานอย ถึงเบิ่งแนวทางไปแล้วนะจ๊ะของฮานอยวันที่19ตุลาไปแล้วนะจ๊ะทั้ง3น้อยทั้งน้อยพิเศษ น้อยปกติ แล้วก็น้อย VIP จ้ะ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใดเพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบาตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอน ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า จ้า